โอ้ผู้นี้เนาะครับ เป็นคนบุคลิกนิสัยใจคอก็ดีเขาวัดฟังธรรม อืม บ่ขาดก็ ดีอยู่แต่ว่า บุญ บ่ถึงเฮียนหลังนี้เนาะ
ญาติบวชเฮียนบ่เป็นติ
คุ้มครองหลังนี้บ่
เป็น
โอ้
ได้
ตาไห้
เออ
บ่ได้ปะนะ
ไปเบิ่งกันน่ะผู้นั้นน่ะ
เออ
ใจเข้าไปอย่าจุ้มเข้าไปไปขอมันกันน่ะนั่นได้อยู่แถเดียว
นะครับ
อย่าให้นาจังไดเดียวนี่
ครับนี่คือนะครับ
โอ
เนาะ
้
นี่ก็
โอ้นี่ก็ดีดอกเนาะ เป็น ผู้มีหัวจิตปัญญาดีเขาวัดฟังธรรมอืม ทุกมื้อทุกวันครับ เพื่อสิเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะ
เนี่ยผู้นี้ก็บ่ได้อีกแล้วล่ะ
อืม บ่เป็นเจ้าของดอก
ว้าย
ปกปักรักษาคุ้มครองบ้านหลังนี้บ่ได้ดอก
ผู้ใดน้อสิหมานมาที่นี่ เอ้า ผู้ใดน้อที่เป็นเจ้าของครับโอ้ยบ้านหลังใหญ่หลังโตครับจำปาสาราชวัง เออ เนาะใช่ล่ะ
ไปนั่งอยู่ไกลๆ
เนี่ยเออเนี่ย ว้าย เออมันก็นะโอ้บ่มันมันสิหมานตาบ่น้อคู่นี้บัดทีนี้
เออ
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 ขอเออขอเฮียนขอภาพแน่ขอ
เออ
มีความอืม
อยู่ขอ
เออ
ลูกหลานขออยู่เพิ่งขอเพิ่งพาอาศัย
มีความมานะมีความมุ่งมั่น เออมีความมุ่งมั่นเออ
เออ
เป็นคน นิสัยบุคลิกดีเป็นคนมุ่งมั่นเป็นคนต่างคนแกน คือสิเป็นเจ้าของเฮียนได้อยู่ดอกรักษาอืมเฮีย้นรักษาเฮียนหลัง
ว้าย โอ
บริวารก็ได้
นี้ได้อยู่ดอก
เออ บริวารหลายฝรั่งเป็นเจ้าของเฮียนตัว
บริวารหลายเนาะได้อยู่ มีอะไรเจ้าของเฮียนแท้จริง
ครับมาจะได้เป็นแม่นฝรั่งพี่น้องเอ้ยบัดทีนี้ อ้าวโอ้ยเอาดีใจน้ำดีใจน้ำ
พอภาพก็จะแม่นให้พูดเป็นตา
โอ้ยพ่อพามก็ได้จังได้จัง
สัพพิโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย
นี่เนาะ
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจัง พุทธาปยายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังเนาะขอให้มีความสุขความเจริญเด้อุ
สา ธ
อายุวันโนสุ
อ้าวร่ำรวยร่ำรวย
สร้างเมื่อแม่สร้างพระจิตไทยขึ้นแล้วได้บัด
เออ
สร้างใส่หรอ
อะไรสั่ง
เอาไม่แม่
มันก็เป็นทางได้ล่ะ
ครับขออนุญาตนะครับนี่คือประเพณีอีสานเนาะเป็นวันหลังจากนะครับ นะครับเอ่อย่างอ้อมบ้านนะครับสามรอบนะครับทำพิธีแล้วก็ขึ้นมาบนบ้านก็มีนะครับการนอนนะครับฝัน ฝันแล้วก็จะมีนะครับสองคนสามคนมาขอ ขอบ้านขออยู่นะครับเออ
ใจพี่น้องเป็นผู้
เป็นประเพณีเอา
ไทยถอนบอกคือปฏิไทยบอก
นะครับซึ่งโชคดีก็เป็นนะครับเออครับ
โอ้นี่เพิ่นสิชื่อเฮียนงามน้ำสัง
เออนี่คือ
เป็นผู้เฮ็ดเนาะเอา
โอ
เอาละเอาเออ
้ใช่ล่ะ โอ
มาเห็นซอยให้แล้วเนี่ย
้
เออ
เห็นว่าเพิ่นซื้อแล้ว
เออ
อะไร
เออ
แล้วก็ไม่เห็น
เอา
เออ
เอาใส่ถุงไว้เอาใส่ถุ
เอาไว้เอาไว้เลย
เออ เออเอา
เสียไว้
เอาเอาใส่ถุงไว้
ให้ผู้ใหญ่บ้านตัว
ผมก็จะขายให้อยู่ดอกไม่ได้ราคาดีพอ
อ้าว <laughs> นี่แหละครับเป็นประเพณีอีสานนะครับ เออหลังจากที่นะครับมาขอบ้านกับพ่อพราหมณ์แล้วได้แล้วต่อไปก็เป็นนะครับนี่คือขั้นตอนการนะครับ สาธุครับซื้อบ้านจากช่างนะครับเป็นประเพณีอีสานนะครับ เออย้ำนะครับ เป็นว่าซื้อบ้านน้ำสร้างนะครับ นะครับเออนะครับเป็นว่าเสร็จพิธีนะครับในขั้นตอนขึ้นบ้านใหม่นะครับหลังจากนะครับยางอ้อมครับ สามรอบแล้วนะครับพอพามาทำพิธีนะครับมานอนฝันแต่สว่างนะครับ ใกล้กันแล้วนะครับมาทำพิธีขอขอบ้านนะครับสองคนสามคนกันแล้วแต่นะครับเอา
เอาเอาความภาพอยู่ใส่
นะครับ <coughs>
เอาความภาพ
ร่ำรวยร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขเด้อร่ำรวยร่ำรวยกันแล้วกัน ครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายเนาะหลังจากที่ว่านะครับยางอ้อมสามรอบเป็นพิธีแล้วคำคุ้นแล้วก็ ขึ้นไปพอพามเพิ่นก็ นะครับ ทำพิธี
มาผิดไรอะไรเช่น
ขั้นตอนต่างๆนะครับ ขั้นตอนมากกับพอพามตื่นตื่นแล้วกับฝันในแต่แนวดีๆพี่น้อง หลังจากนั้นก็นะครับทำพิธีขอ นะครับขอบ้านนะครับสองคนสามคนก็แล้วแต่นะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือนะครับ ได้บ้านแล้วนะครับผู้เป็นเจ้าของบ้านได้บ้านแล้วก็มาซื้อบ้านน้ำสร้างจบ ขั้นตอนสุดท้ายนี่ครับคือการกินข้าวนี่แหละพี่น้องครับนี่นะครับ สรุปแล้วคือคำคุณหนุนทรงควรคุณแนวร่ำรวยขอบคุณทุกกำลังใจครับผม สวัสดีครับ